ใบนี้เป็นเอลม่านะคะ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ สวยงามมากอะค่ะ เป็นสแตนเลสหนา2ชั้นนะคะ ลวดลายจะเป็นสีด้านนะคะ เวลาจับมันจะไม่ลื่นมือนะคะ ข้างในเป็นสแตนเลสหนา2ชั้นค่ะ อันนี้ของปี 2000 เดี๋ยวนะ มองไม่ค่อยเห็น เมื่อ2ปีที่แล้วว่า อ๋อ 2017 3 ปีที่แล้วอะค่ะ หายากแล้วตอนนี้ค่ะ ฝาเป็นพลาสติกนะคะ รูตรงนี้เอาเวลาเอาไว้ปิด แล้วเวลาเราจะดื่มใช่ไหมคะ เราก็ดันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้ว ด้วยความที่มือเดียวเนาะ เวลาที่ใส่น้ำใส่กาแฟใส่ชาอะไรแล้วใช่ไหมคะ เราก็หมุนปิดธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ เป็นลวดลายกระต่ายนะคะ กระต่ายชมจันทร์ค่ะ